เมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ฟาร์มอานนท์ไบโอเทค ตำบลพะเนียด อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์กัญญาบาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี พร้อมด้วยอาจารย์ ดอกเตอร์สมชาย วชิระปัญญาวงศ์ รองอธิการบดีฝ่ายวางแผนและวิจัย อาจารย์และนักศึกษา ร่วมงานวันเห็ดเศรษฐกิจไทย สองพันยี่สิบสาม ในหัวข้อบริบทใหม่การพัฒนาเห็ดเศรษฐกิจด้วยฐานนวัตกรรม ซึ่งจัดโดยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และมีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีเป็นเจ้าภาพร่วมในการจัดงาน สำหรับงานในครั้งนี้จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการยกนวัตกรรมการเพาะเห็ดและแปรรูปเห็ดเป็นยา เพื่อรองรับการขยายตัวของกลุ่มผู้บริโภคทั้งในและต่างประเทศ ตลอดจนเพื่อให้บริการและความรู้เกี่ยวกับแพทย์แผนไทยและสมุนไพรไทย และเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์สายสุขภาพ ศูนย์การเรียนรู้ธุรกิจการเกษตรเห็ดเป็นยา ในระดับชาติของจังหวัดลพบุรี สำหรับงานในครั้งนี้มีกำหนดจัดขึ้นเป็นระยะเวลา สาม วัน คือในระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในรูปแบบของการบรรยาย การเสวนาวิชาการและการสาธิต โอกาสนี้ภายหลังเสร็จสิ้นในพิธีเปิด ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์กัญญาบาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ได้เกียรติร่วมเสวนาในประเด็นท่องเที่ยวลพบุรี เมืองประวัติศาสตร์ ทุนวัฒนธรรมชุมชนพื้นบ้าน สมุนไพรและผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ ร่วมกับคุณสิทธา ผู้เอี่ยม นายอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี คุณพงศธรชัยชนะพานิช ประธานหอการค้าจังหวัดลพบุรี และคุณพิชัยเชนชาญ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลพะเนียดร่วมเสวนา